สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วสำหรับช่องเพชรภักดี Channel สำหรับเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนนะครับเด้อ ครั้งต่อไปครับมาพ้อกันอีกครับสำหรับตลาดนัด โคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่เท่าไหร่ครับพ่อมัน
วันที่4
วันที่4กรกฎาคม ทุกวันจันทร์เนาะครับเนาะ
วันจันทร์
ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์ อำเภอพล หนองพอกเนาะ
หนองพอก
หนองพอกร้อยเอ็ดครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณครับเพชรภักดี Channel มาใหม่ครับพี่น้อง
ผมเนี่ยครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับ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 
ผมนี่ ใช่ลูก
ขายลูกมันละครับบางหันครับ
ขายแยกเลยบ่ครับ
ขายแยกออกไปบางหัน
เหลือหลายหลายมันนะครับตัวนี้ครับ
เหลืออยู่ 26,700 ครับ
26,700นะครับเด้อเบิ่งหน้าเบิ่งตา
ครับผม
27,000
600ครับ
600ราคานี่ครับผม
ครับราคาเกษตรกรเฮาครับผมมีเงินหน่อยก็ได้เลี้ยงควายบ้านครับควายดีครับ
ท้องพร้อมบ่ครับผม
เพิ่นวางท้องแล้วครับแต่จักสิติดบ่ติดครับผมจะแยกลูก
ครับเบิ่งบันไทยเด้อพี่น้องเด้อ 26,000โอ้7,600
26,700ครับผม
ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
ครับขา
พี่น้องเฮาครับผม
เล็บแข้งเล็บขาดีนะครับเด้อ
ครับ
หน้าอกบักพร้าวใหญ่
หู หูครับ
เอามาทั้งเบิดจะคมครับเหมือนห้อยนัด
มาสามคมครับผม
สามคมเหลือตัวเดียวนี่
เหลืออยู่สองตัวครับ
เหลือสองตัว
แม่สาวน้อย
ครับผมโอ้ขายดีเนาะขายดีเนาะเบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อพี่น้อง ยิ่งข้างสอบถามได้ครับสนใจคุยเกษตรกร
ครับ
ราคา
27,000โอ้ย6,700ครับผม
จับต้องได้เนาะ
ครับผม
ราคานี่สำหรับผู้ มีเงิน ทุนหน่อย
ทุนหน่อยครับ
ผู้ทุนหลายก็สนุกซื้อ สนุก ตาเต็มครับ
ครับตัวน้อยนะพ่อ
ครับผม
ตัวน้อยนะครับ
ของพ่อขาวอ้างดีๆนะครับผม
ตัวน้อยนี่ครับราคา26ครับ
ตัวนี้26นะครับเด้อ
อัตราดีครับ
26ครับพี่น้อง FC กับเพื่อนๆเบิ้ง
ครับ
หน้าตาดี
ครับ
เปิดไลฟ์ไหมครับพ่อนะครับ
26ครับผม
26 26,000
แม่สาว
26,000 26,000นะครับเด้อของนายหอยนัดครับผม บ้านเพิ่นก็อยู่
หน้าโรงงานน้ำตาลครับผม บัวขาวครับ
บัวขาวเนาะครับเนาะ
ครับผม
หน้าตาดีครับเด้อ
หน้าตาดีครับ
26,000กิ่งจังสอบถามได้
ผม
ครับผมโอ้อกบักพร้าวเนาะเล็บแข้งเล็บขาเนาะ
หน้าตาดีครับเยี่ยมดี ครับสูง110แล้วครับผม
สูง110
ครับเพื่อ7 เดือนครับ
หู้เนาะ
ครับหูครับ
ครับหู้คุ้นเลี้ยงง่ายนะครับเชื่องเนาะครับเนาะ อ่างดีๆครับผม 26,000
26,000ครับผม
ต่อรองได้บ่ครับผม
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
ว่าจำเจียนหรือเก่า ครับ
งามครับตัวหน่อยตัวนี้งาม
งามลบแข้งเล็บขาถือว่างามของเพิ่นเด้อครับเด้อ
สูง
ครับผม
ครับ
สูง
ครับ
110
สูง110แล้วครับ
ความสูง110
แม่ครับ
ตัวแม่พร้อม
ตัวแม่
26,000
ครับผม
ตัวนี้ก็ท้องแล้วเนาะตัวแม่เนี่ยเนาะ
ตัวนี้ท้องครับผม
ความสูงก็100ประมาณ110บ่ครับผม
ท้อง ตัวนี้ประมาณ110เนี่ยครับ
110เนาะ
เพราะว่าแยกลูกกันออกใหม่
ครับ 27,600โอ้26,700
26,700ครับผม
26,700
แม่นครับผม
ครับ FC กล้วยนะครับเด้อ เบิ่งครับบั้นท้าย
ดีครับ
ตัวนี้ดีครับอ้างดีครับเนาะเลี้ยงง่ายเนาะโห่เนาะ
โอ้ยหูครับหู
ครับหางกรอบจักหน่อยครับผม
ผิวเหลืองครับผิวเหลืองงามครับ
ครับผมจิ
แม่นครับ
ม
ท้องอยากใหญ่ละเด้อครับท้องประมาณ3 เดือนแล้ว
ฟองอ่าง ครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีเนาะ
ครับผม
ครับผมสูงประมาณ110เบอร์โทรครับพ่อขออีกครับผม
เบอร์โทร062ครับผม
062
5479549ครับผม
547 9549ห้อยนัดเหมือนเดิมนะครับผม
ห้อยนัดเหมือนเดิมครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับมันๆโอเคครับผม
ซื้อกาแฟ
ขอบคุณมากๆครับผม ของไผนอนี่เนาะ FC กล้วยนะครับ FC กล้วย FC กล้วยงามๆก็จะกลับเบิดแล้ว ของไผนอครับนี่นอ ออกมาจะคมครับผม
หกตัวครับ
ผมเปิดตัวนี้ไลฟ์ไปเลยครับผม
เอาตัวเจอตัวครับเอาตัวนี้ก่อน
ตัวนี้เนาะเอาเบิ่งตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ลูกมีสายเลือดบ่ครับนี่
มีครับมี ร้านนั่นร้านเบิ้มครับ
ร้านเบิ่มเนาะ FC เด้อพี่น้องเด้อร้านเบิ่มครับเบิ่งหน้าเบิ่งตา
คือครับคือกดเออ
คือเบิ่มครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาขาเล็บแข้งเล็บขาดีเนาะ
แม่นครับ
ครับเบาใหญ่ ความสูงหลายไปเลยผม
122ครับ
122เนาะครับผมเนาะ ฝันดีนะครับเด้อฝันดีครับผมตอนหาบเงินหาบทองตาแต้มบ่ครับผม
จำจังหน่อยครับ
แต่จำน้อยเนาะอ่องข้อสองอ่อง
จำสองจำอยู่
สองจำครับ
ป่องก็สองป่อง
แต้มแก้มจ้ำครับผม
เมืองหนัง ฟันก็งามอยู่
เบื้องหน้าเบื้องตาลานเบิ่ม
ฟันสองอัน ครับ
วันอยู่ข้างจมูกนะครับเนาะ
อยู่ใต้ตาครับ
ครับผมกระบาลดีนะครับเด้อเขาคมครับผมโอ้ยน้อยแม่สาวน้อยบ่ครับผม
แม่นครับประมาณ 11 เดือนครับ
แม่สาว เล็บแข้งเล็บขา อ่างดีครับผม อ่างเลยเขาเด้อครับเด้อ เปิดร้านมาไหนครับพ่อนี่
เปิดไว้39,000ครับ
39,000ต่อรองได้ไหมครับผม
ต่อรองได้
ครับ39,000นี่ครับต่อรองได้นะครับเด้อ
ส่งฟรี100 โล
FC ครับผมส่งฟรี100โล อยู่ ใส่ครับกล้วยเฮาครับผม
อำเภอโพนทอง
อำเภอโพนทองนะครับเนาะ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเอาไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมถือว่างามของเพิ่นครับผม สูง122นะครับ ถือว่างามถือว่าใจได้นะครับเด้อ ราคาก็คุยกันได้ครับผมส่งฟรี100โล โอ้ยโหเนาะ เชื่องเชื่องครับผม ครับโหโห เอาตัวนี้สูงหลายนะครับพ่อ
125ครับ
125
125 126
125 26อันนี้มันลงรถจังน้อยเนาะ
แมนครับแมนใส่มาหลายตัว
ครับผม ครับผมโอ้
ใส่มาหาตัวมัน
เปิดไลฟ์ไหมครับห้อยครับ
ตัวนี้เปิดไว้39,000ด้วยกันครับ
39,000ราคาคุยกันเนาะ
แมนครับแมนราคาคุยกันไหนครับ
ราคา 39,000นะครับเด้อ ครับมีลูกไปมาไปครับนี่
มีลูกมาแล้วตัวนึงครับ
มีลูกตัวหนึ่งในท้องว่างไหมครับผม
แมนท้องว่างครับ
ท้องสนะสถานะว่างครับ
เขางามครับนี่หน้าเขาครับ
เบื้องหน้าเบื้องตานะครับเด้อ เขาตากดีครับผม ความสูง
125 126
125 26ครับขาขาวครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีหน้าอกบักเผาใหญ่นะครับเด้อของข้อสองอ่อง
เข้าง่ายดีนี่
ครับบักเผาใหญ่ดีครับผม ครับถือว่างามถือว่าใส่ได้ครับผมถือว่า
ราคาหลักสามนี่งามครับ
ครับผม ครับ อ่างนะครับเด้ออ่างบันท้ายครับผมหาง เล็บแข้งเล็บขา ครับ หลังเปดีนะครับเด้อ39,000ครับ39,000บ่
งามครับ
39,000นะครับผมราคาต่อรองครับผม
ราคาห้องค่อยๆ
เล็บแข้งครับผม เล็บแข้งเล็บขาครับ125 126ครับ โอ้ วันดีนะครับเด้อ วันทุนเข้าเปลือก ครับอ่างดีๆหนาๆครับผม
แม่ลูกครับ
เอาเบิ่งตัวต่อไปครับผม
แม่ลูกแรก
แม่ลูกแรก ความสูงแล้วนะครับผมนั่นห้อยครับผม
ท่านเดี๋ยววัดอยู่ครับเดี๋ยววัดกัน
ประมาณ130ได้เนาะลูกเหลืองหุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกเลี้ยงดีครับลูกแม่
ลูกแม่แม่ลูกเด้อครับเด้อ ลูกกับแม่แม่ ลูกกับแม่แม่กับลูกครับเล็บแข้งเล็บขาครับ
128 27 28
128ครับผม128 30ลงครับผม128
30-2
30 -2 ลูกได้จักเดือนแล้วครับผม
ลูกประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละครับ
ลูกสายเลือดได้ครับผม
พอฟาร์มครับ
โอ้ฟาร์ม
พอฟาร์มรับจ้าง
ผมโตเนาะ
แม่นครับ
ครับผม โอ้ยครับผมของพ่อนะครับเด้อนะบอกเผาใหญ่ครับเล็บแข้งเล็บขาดี
แม่นี่ แน่น
ตาเขางามครับ
ครับผมแน่นครับเชิด
ลูกก็ออกซ้ำนี่ลูกแม่
ครับเขาตากดีหนาตาครับ เปิดไลฟ์มันได้ครับตัวนี้ครับผมห้อยครับ
57,000ครับ
57,000เดี๋ยวราคานี่ครับ ต่อรองได้บ่ครับผม
ได้ครับได้
57,000นะครับเด้อ57,000
ราคาเกษตรกร
ครับเชื่องเนาะ
โอ้ครับโอ้
ครับเชื่องหู้ครับผม เชื่องหู้ครับผม ลูกได้จักเดือนได้จักปีครับผมครับ
มาเดือนกว่านี่ครับ
เดือนกว่าเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นมครับผมมองนมนะครับเด้อสีเต่าชมพู่ครับผม หางเลยเขาบันไทย57,000ครับโอ้แต่ว่าบันไทยเพิ่นละพี่น้องถือว่างามนะครับเด้อ กับของอ่างใหญ่ๆครับผม ผลประทัดลน มันชกนี่บ่ครับผมผลมัน
แม่นครับแม่น
ผลครับผม
ไปตรงนี้
โอ้เล็บแข้งเล็บขาดีนะพี่น้องเด้อ
หนาสีเบื้องหนาเบื้องดีครับหนาดี
ครับนาครับนังนาครับผม128กับ57,000เนาะ
ครับผม
แถมลูกพร้อม
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
ครับลูกก็อัตลักษณ์ชัดเจนครับได้ลูก
พ่อ ครับ
ครบหมดเลย
ตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนเนาะ
แม่นครับคอ
ครับผมของข้อขาว
ขาวเพื่อคุณอ่ะ
ครับผม
หลังกับเขา
ขวัญอ้อมโตเลย ขวัญมีครับเด้อครับผมขวัญดีหัวหม้อดีนะครับผม ครับนมดีนะครับเด้อ นมสีชมพูครับผม ลูกสวรรค์ตะลูกเลยหุ้ยเนาะ ตัวนี้นะครับผมนี่เปิดร้านนะครับ
นี่เบาๆ23
เอาบางตัวต่อไปนะครับที่13ครับ23,000ราคาต่อรองได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ราคาต่อรองได้นะครับเนาะ ตัวแม่ป่ะครับผม
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ได้จักเดือนนะครับเนี่ย
ตัวนี้ว่าง6 เดือนครับ
สูงประมาณ110บ่ครับ
103 เซน105 เซนอยู่ประมาณนี้
105 เซนนะครับเนาะโอ้บอกเผาใหญ่เนี่ย
ครับ
เล็บแข้งเล็บขาครับ
ดีวัดครับ
ดีบัดถือว่างามนะครับเด้อเชิด
หัวกระงามครับนี่หัวเหลือง
ครับผม หัวเหลืองครับผมเขาซ้อนขั้นเนาะ
หัวโหนกดี หาเขากับเขางามดี
ครับเขางานเขาซ้อนขั้นได้จักเดือนแล้วครับผม
ตา 6 เดือน ตาแต้มแก้มจ้ำคอสองกล้อง
6 เดือนนะครับเด้อ
คอสองอ่อง
ข้อสองกล่องขวัญก็ดีครับ เล็บแข้งเล็บขา23,000ต่อรองได้นะครับเนาะ
งามครับ
เบื้องรอบตัวครับผม103 เซนนะครับ ความสูง103 เซนนะครับเด้อ กับ FC ครับพี่น้อง กับเบิ้ง กับสนใจกิ่งกลางสอบถามโทรได้ครับผม เอาเบิ้งอีกตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ความสูงหลายไปเลยครับห้อยครับผม วัดไหมเนาะ130บวก
3334
ครับ134นะครับเด้อ ครับเปิดไลฟ์เลยครับห้อยครับนี่
ตัวนี้เปิดไป49ครับ
49,000นะครับ49,000 ครับ
เจ้าของเก่าเพิ่นมาเซิงมาแล้วเดือนกว่า
ครับสถานะทองเดือนกว่า
เดือนกว่าครับ
พุ่มฝูงบ่ครับผม
เพิ่นพ้องเพิ่นว่าเพิ่นเซิงเงินเก่าเจริญไว้แต่ว่าเพิ่นบ่เอาใบมาเด้ผมก็ซื้อกับเพิ่นคือกัน
เก่าเจริญนะครับเด้อ ครับ หนังหนาๆครับผมสำหรับ เกษตรกรมักหนังหนานะครับเด้อเนื้อหนังดีครับผมเล็บแข้งเล็บขา ยืนเชิดดีครับผมสง่าได้จักปีครับผมประมาณ แม่สาวใหญ่
แถวซี่
เจ้าซี
แถวซี่นี่ครับแถวซี่แถวหกนี่แหละผมว่า
ครับโอ้หัวกระบาลดีนะครับเด้อกระบาลหนาครับผม ครับเขา ตากกระบาลหนาเล็บแข้งเล็บขาครับเล็บดีเนาะ
เรียบดีครับเรียบดี
เล็บดีครับผมใหญ่ดีเล็บน้อยกอดดีครับผมอ่างหนาๆลึกๆบั้นท้ายครับหลังใหญ่ ครับผมสีดีนะครับเด้อ เนื้อหนังดีโตกระเหย้าขากระเหย้าครับผม เขาก็ สวยๆเลยครับผม
หัวใหญ่ดี
ถือว่างามกับหัวใหญ่กระบาลดี
ผมมักมันหัวใหญ่กว่าตัวนี้
ครับผม อนาคตดีครับผมสำหรับผู้มัก แม่บล็อกเนาะ
แม่นครับแม่น
ครับผมใหญ่ครับผม
49,000
ครับ49,000
ราคาคุยกันได้
ราคาต่อรองได้ครับผม กล้วยเฮาอยู่ไสครับผม
อยู่อำเภอโพนทองครับ
โพนทองนะครับเนาะมีเบอร์บ่ครับห้อยครับผม
098
098
653
653
9162
9162ห้อยหยังครับผม
ประวิตรครับ
ประวิตรนะครับเด้อเบอร์โทรไกลคลิปกินกลางสอบถาม100 กิโลแรกเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
ส่งฟรี100 โล
ครับราคาคุยกันส่งฟรี100 โลนะครับเด้อโอ้ขอบข่าวใหญ่ครับตาแต้มแจ่มจ้ำ ชัดเจนนะครับกล้องข้อหนึ่ง ครับเฉิดสูงๆครับขอบคุณมากครับมันๆครับโอเคครับผมครับ
ครับผมครับผมครับผม